จริงหรือมั่ว โค้ชด่วนตอบชัดประเด็นเรียกตัวนุศรา คืนทีมชาติลุยโอลิมปิก ควันหลงหลังการที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทย สามารถเอาชนะทีมชาติจีนเบอร์หนึ่งของเอเชียไปได้แบบสุดตื่นเต้น 3-2 เซต คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 มาครองได้สำเร็จ โดยถือเป็นการได้แชมป์เป็นสมัยที่ 3 ในประวัติศาสตร์ หลังจากที่เคยทำได้เมื่อปี 2009 และปี 2013 งานนี้สร้างความสุขให้กับแฟนๆ และได้รับเสียงชื่นชมจากนานาชาติเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ภารกิจต่อไปของลูกยางสาวไทย คือการที่จะต้องทำศึกหนักในการแข่งขันโอลิมปิก 2024 รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 2566 ที่ประเทศโปแลนด์จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่า โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ได้ตัดสินใจเรียกตัวนุศรา ต้อมคำ มือเซตมากประสบการณ์เข้ามาช่วยทีมอีกครั้ง ก่อนคัดโอลิมปิกเราจะให้นักกีฬาพัก แล้วเราก็มีกำหนดการคร่าวๆ คือจะเดินทางไปเตรียมตัวก่อนการแข่งขัน 4 วัน เพื่อความสมบูรณ์ที่สุดในการแข่งขัน ภาพรวมของทีมมีพัฒนาการที่ดีแต่ยังไม่สมบูรณ์ เพราะยังมีจังหวะขาดขาดเกินเกินที่ต้องปรับปรุง ในส่วนของนุศรา ต้อมคำ เราได้เรียกเขามาอยู่ในทีมจริง เนื่องจากอย่างที่รู้ว่าเขามีศักยภาพอยู่แล้ว ผมส่งชื่อเขาในรายชื่อสตาฟโค้ชและนักกีฬา ทีนี้เราก็ต้องดูว่าทีมเรามีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ถ้าทีมมีความพร้อมก็ไม่จำเป็นต้องใช้เขา แต่ถ้าไม่สมบูรณ์ เราก็ต้องปรับสภาพร่างกายของเขาให้ลงเล่นในนามนักกีฬาให้กับเรา กุนซือทีมชาติไทยอธิบายถึงแนวทางครั้งนี้ สำหรับนุศรา ต้อมคำ มือเซตจอมเก๋าวัย 38 ปี ลงเล่นรับใช้ชาติมานานกว่า 20 ปี กวาดรางวัลมามากมาย ได้รับการยอมรับจากนานาชาติเป็นอย่างมาก ด้วยการเป็นมือเซตอันดับต้นๆของโลก แถมมีประสบการณ์เดินทางไปเล่นในต่างแดน นอกจากนี้ยังเคยได้รับเลือกจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ให้ติดทำเนียบ 100 นักตบ ที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในรอบ 10 ปี คือปี 2010 ถึง 2020 ภายใต้แคมเปญ Roster 100